สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้ทราบว่าตำรวจกองปราบจะนำตัวกำนันคนดังที่นครปฐม นะในฐานความผิด จ้างวานฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ ไปฝากขังยังศาลอาญารัชดานะครับมีพี่น้องประชาชนและนักข่าวถามมาว่า กรณีแบบนี้ตำรวจจะคัดค้านประกันตัวหรือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตำรวจต้องคัดค้านการประกันตัว เพราะว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ นะฆ่าตำรวจต่อหน้าตำรวจนะเป็นคดีสำคัญมากเพราะนั้นเมื่อพนักงานสอบสวนค้านประกัน นะครับโดยทั่วไปคดีที่มีโทษหนักประหารชีวิต พฤติกรรมตั้งแต่แรกก็มีการหลบหนี นะน่าเชื่อนะครับว่าศาลอาญา ไม่น่าจะอนุญาตให้ประกันตัวนะครับเพราะตามหลักกฎหมายแล้วนะครับถ้าเป็นคดีกุกจกันพนักงานสอบสวนคัดค้านโทษประหารชีวิต นะและ ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นผู้มีอิทธิพล นะครับ นะศาลท่านก็จะไม่ให้ประกันตัวเพราะปล่อยมาแล้ว อาจจะมีการข่มขู่พยานยุ่งเหยิงพยานหลักฐานได้เพราะ ข้อเท็จจริงปรากฏค่อนข้างชัดเจนจากการให้สัมภาษณ์ของรองโจ๊ก ว่ามีการ ทำลายที่เกิดเหตุมีการถอดกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นพยานหลักฐานสำคัญในการพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหา ผมเลยเชื่อมั่นว่าศาลจะไม่ให้ ประกันตัวนะครับ คดีนี้ก็ฝากพนักงานสอบสวนทำงานให้เต็มที่นะครับอย่าประมาทนะครับในเมื่อผู้ต้องหาเป็นคนที่มีอิทธิพลในจังหวัดไม่ว่าทางดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ นะหนึ่งมีอิทธิพลสองเป็นนักการเมืองท้องถิ่น สามมีสมัครพรรคพวกสี่มีเงินมีทองจำนวนมาก นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีตำรวจไปกินข้าวทุกเดือนก็แสดงว่าต้องมีบุญคุณกับตำรวจ นะครับส่วนจะมีการจ่ายสวยให้กับตำรวจทางหลวงพวกนี้หรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของรองโจ๊กที่จะต้องค้นหาความจริง ค้นไปค้นมาเจอต่อหรือเปล่าหวังว่าท่านรองโจ๊ก จะกล้าสืบสวนสอบสวนเอาจริงเอาจัง กับขบวนการผู้มีอิทธิพล และก็อยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดการกับตำรวจที่ต้องไป สู่ฮกกับผู้มีอิทธิพลไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีตำรวจไทย ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะครับ สวัสดีครับ